คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ เอฟ แปด Win เกม Lamp Lamps Leven La Leven Leven ช่างมันเถอะเออไป มาค่ายรีแลกนะ เพื่อจะถามกันอีกว่าค่ายไหนพี่ งบ ห้าสิบ เค ตีไปเลยเอากดผิด กดตรงนี้ดูวะ หกพัน ไปครับ ขอสักสามตัวได้ปะ สองตัววะ มา ลงมาแดกเรียบร้อยแล้ว เปิดเทอร์โบด้วย เออเพิ่มตัวคูณไปครับ แดกเข้าไป หกพันนะ ฮัลโหล อืม สองพันสองตัวแพงแต่มันไม่มีตัวคูณเอ้ย ฟาโล ลงศพฟาโล พันแปดครับ เฮ้ยไอ้ทหารไอ้นักสำรวจไม่ออกมาเลยวะออกมาทีเดียวอะ โดนไปดิ สี่พันหก ไปต่อ สองตัวแยะ เกมนี้ต้องให้มีนักสำรวจออกมาเยอะๆนะครับมันถึงจะเพิ่มตัวคูณกับเพิ่มรอบนะ โอ้โหแล้วไปข้างหลังด้วย อ่า เออโอ้โหไม่ลงว่ะ คูณสองสองอันละ ต้องมาอีกอะ กากละกากละ กากแล้ว รอบสุดท้ายมาปะไม่มาด้วย อย่างเจ็บดอกนี้ แปดพัน โอ้ข้างบนไม่ลงว่ะเสียดายน่าจะมาสามตัว เรียงพอดีเลยนะแถวสองสามสี่เลยนะสวยงามเลยนะ ไปครับ สามร้อย โอ้ออกมาหน่อยพระเอกรูปหล่อ มาแล้ว เออนี่มาสามแล้วมึง ขยับมาข้างหน้าหน่อย ขยับมาข้างหน้าหน่อยรอบนี้แหละน่าจะรู้เรื่อง ต่อดิต่อดิ เอ้ย คูณหกไปพันหกครับ เฮ้ยมา หัวหมา เอามันไม่มึงไม่ขึ้นไปกินก่อนวะร้อยคูณ มาคูณสองคูณสี่ครับสิบเอ็ดรอบเอ้ยห้ารอบ ฟาโล ฟาโล โหไม่ได้วะ คูณแปดสามพันหกนี่ขนาดเข้าตัวกากๆนะ เสียของหมดสามรอบ โอ้ย ไอ้ตุ๊กเอ็นนี่สีชมพูไม่ได้อะ โหได้ตัวกากๆอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอามาแน่นๆเลยงั้นอะ ยังได้ไปต่อครับเอ้ามึงไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไปแดกไอชิบหายเอ้ย จบ เออ คืนมาหน่อย มามันต้องราคานี้แหละ สามตัว สามตัว ไป <coughs> เมื่อกี้มันไม่เข้าตัวแพงเลยนะ อุตส่าห์ตัวคูณแปด อ้าว นักสำรวจกลัวพระเอกกลัว เรียบร้อย โอ้โหกว่าจะมา เอออ่ะถอยหลังไปเรื่อย สองตัวหน้าหน่อย เอออยู่แถวเดียวกันอีก <coughs> สงสัยจะยับครับตอนนี้ เอ๊ะมันก็ไม่แน่วะวะ อึ๊บไม่ได้สองพันสี่ จบ โดนไป ตามทุนอยู่ประมาณหกพัน สับเข้าไปครับ ไป เฮ้ยเฮ้ยไม่มาเลยเหรอ มาหน่อยดิ โอ้โห ขึ้นไปละ สองรอบ คูณสามกับคูณสองครับ เรียบร้อย โอ้โคตรกาก ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า หมื่นสองเหรอวะ มา เออสามตัวหน่อย ดีๆนะดีๆนะ แดกเข้าไปรัวๆออกมาเยอะๆเอามันออกมาล่าเอามันออกมาล่าเออแบบนั้นแหละเอามันออกมาล่า นั่นแหละครับเพิ่มตัวคูณไปเอามันออกมาล่า อ้าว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  เฮ้ยมึงยังว่าวอีกเหรอ แม่งน่าโมโหว่ะแบบเนี้ย เอาตัวหลังมาแดกได้ไหม มาเยอะๆหน่อย เอออย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ เอามาอีกเอามาอีก แม่งยังว่าวอีก รอบสุดท้ายโอ้ เหี้ยแม่งพอมันเป็นอย่างเงี้ย ได้แต่ตัวกากๆ อุตส่าห์มาสามตัว เออสามตัวสองทีติดมา อยู่แถวดีด้วยนะ สาธุเก้าเก้าครับ แตกๆไปเหอะจะได้เลิกกูกดดันเหลือเกินนั่นแหละ เอาตัวหลังมากินเอาตัวหลังมากิน นั่นแหละสวยข้างหน้าขอตัวแพงครับ อืม เฮ้ยนักสำรวจออกมาหน่อย โอ้โหมึงจะไม่ออกเลยเหรอวะ ชิบหายละถอยหลังไปอีก แล้วข้างหน้าไม่มีตัวคูณเว้ย โอ้ดูมัน เออ สวย ไปไปไปสลับตำแหน่งโชชาโชชา สองรอบสามรอบสี่รอบ เฮ้ยหมาหมา นั่นแหละ ดอกนี้แหละดอกนี้แหละเออคูณเข้าไป คูณสิบหกจัดไป เท่าไหร่ หมื่นหนึ่งโอเคต่ออือตัวถูกอีก สองรอบครับ หมาหมา ไม่รู้ผมเรียกหมานะไม่รู้เรียกอะไร หมา ไอ้บ้าเอ้ย สามพันสองไม่แตกเท่าไหร่วะ ได้มาสองหมื่นห้าครับ เกือบเท่าทุน กล้าไปต่อไหมเนี่ย โอ้ สองตัวท้วนผมว่าแม่งแดกเราแน่นอนตอนนี้ เออเจริญละ เฮ้ย ไปอยู่ข้างหลังเลยทีนี้ เอาข้างหน้ามา โอ้เสียดายหมาไม่มีแถวสอง เฮ้ยเฮ้ยตานี้ได้อยู่มั้ง เออสองพันเจ็ด สุ่มเสี่ยงต่อการว่าวมากนะครับเพราะว่า เออตอนนี้โอเคแล้วมันอยู่คนละแถวแล้ว โอ้ยจะได้ตัวกากอันนี้ไปข้างหลังอีกเออ คูณสี่อ่ะคูณสี่อ่ะ อืม เออสีชมพู มาน้อย แต่ก็ยังมาอยู่ สามพันหก พันห้าครับ มามา หมาไม่ได้วะ อ้าวไม่เจ็บเฉย หมื่นสาม ซื้อไปหมื่นสองได้มาหมื่นสาม เท่าทุนนะตอนนี้ กดดันชิบหายเออ มาครับ รัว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  ออกมาให้แดกเดี๋ยวนี้ ออกมาให้แดกเดี๋ยวนี้ แม่งเงียบเลย โอ้โหแล้วลงไปข้างล่างสองตัว โอ้โหไม่มาเลยวะ ตายแล้ว ไม่มีตัวคูณครับเจ็บชิบหาย ไม่ออกเลย ชิบหายแล้ว ยับ ยับมากแม่ ชีวิตบัดซบ สองหมื่นเยอะไปมั้งวะ ใส่แม่งสี่แสนโอ้โห ตามสุดเท่าไหร่ เดี๋ยวมีคนถามสี่ร้อยนะ หมื่นสองแหละไม่กล้าว่ะ จริงๆเมื่อกี้เท่าทุนน่าจะเลิกเนาะ กดดันอะ ไม่ออกเลยครับ อือหือ เหี้ยมาก เอา สือเอาตรงนี้มาแดกอีก อืม มาอีกสองรอบ ก็เข้าตัวกากเกินรอบสุดท้ายครับ โอ้ เซ็ง ไปสู้เว้ยไม้สุดท้าย มา มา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  เอาคูณสี่ได้เท่าไหร่วะ ห้าพันสี่ครับ รอบสุดท้าย โอ้นอนนา หมื่นสองแม่งไม่พออีกแปดพันไป รู้แล้วรู้รอด โอ้โห จังหวะแม่งดูดคือหมื่นสองได้แปดร้อยได้เก้าร้อยอย่างงี้ ไม่ค่อยออกเลยครับรอบสุดท้าย โอ้ ยับ ยับมาก ห้าพันหกพันไม่พออีก โอ้ เจ็บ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 มาก กดแม่งเลยดิ กดไป โอ้โห สุด สุดในรุ่น อ๋อยังได้อยู่ สี่พัน สามตัวซะด้วย อ่ะปล่อยไหลแล้วกันนะ อือหือไม่มีตัวคูณ เออจะไม่ออกมาเลยสักตัวว่างั้น กำไรหกร้อยเจ็ดสิบไม่ออกมาสามตัวไอ้บ้าเอ้ย งานหยาบแล้ว โอ้ คือถ้ามันไม่ถึงแถวหลังมันก็ได้แค่คูณสามนี่ครับ สองรอบ รัวๆไปแยกย้ายครับพอละเจ็บเหลือเกิน สองพันไม้หนึ่งกดไปเลย จังหวะแม่งดูดคือน่ากลัวมากนะ หมื่นสองแม่งทอนมาไม่ถึงพัน สักตา ยัง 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 เออ เออ คูณสามห้าให้ได้ใช้ดิสักตาดิ แม่งไม่ได้ใช้ เอาไปคูณสี่สิบ โชว์ไปดิ เอ้ยได้ใช้จริงๆว่ะคูณสี่สิบ แต่จ่ายโคตรกากเลย เฮ้ยอือหือ บวกสองร้อย เฮ้ย ได้ตัวโคตรกาก โอ้มึงไม่เอาสีชมพูมาลงด้วยวะ รอบสุดท้าย เฮ้ยยังไม่จบ จะเอาตัวไหนไปกินวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาไปเพิ่มหน่อย ยังไม่จบครับ คุณซาวเอาตัวหลังไปกินเฉย น่าจะจบดอกนี้แหละ ยัง เฮ้ยคูณห้าสิบนะเนี่ย คูณห้าสิบนะเนี่ย โอ้เสียดายไอ้สีส้มไอ้สีเขียวนี่แม่งไม่มาตรงนี้เฮ้ยแตกวะ สี่พันสอง เอาวะ ซื้อสองพันแม่งสึกแตกไอ้ชิบหาย ขับมาหมื่นสองครับยังอยู่ครับไป เอาตัวหลังไม่กินนะ เอาตัวหน้ามาอีก เออ แล้วกูจะชนะยังไงเนี่ย อืม แดกอยู่ตัวเดียวเลย สี่พัน กลับมาสี่พันครับ ไป ลั่นลั่น สวย ตัวแพงมานะคราวนี้ ความกวนตีนของมัน เขียวเขียวโอ้ แม่งชนะกันอยู่สามแถวทีนี้ โอ้ เอายังไม่จบ แต่ก็เหมือนจบ กูว่าแล้ว แปดพันหกครับ ยังได้ไปต่อครับ ใส่แม่งดิ จบจริงรอบนี้ ดูทรงแล้วไม่น่ารอด ไม่ออกมาเลย รอบสุดท้าย ยับ สามพันสองไม่พอ สุดจ้าด สี่ร้อย ไป อืม เดี๋ยว ออกมาเพิ่มป่ะ โอ้ เงียบกริบรอบสุดท้าย ก็ไม่มาครับ ตามนี้ สามตัวรัวๆอยู่นะ เพราะเราซื้อเยอะไง <coughs> เราซื้อหลายไม้นะครับ น่าจะเกินสิบห้าไม้แล้วมั้ง แต่เจ็บนะห้าหมื่น <laughs> โอ้โหเกลี้ยงเลย เอาไม่เอาตัวหลังมากินวะ เออมึงแบ่งคนอื่นเขากินบ้างเหอะ แยกย้ายครับผมจบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ